สวัสดี ท่านผู้ชมครับผม มายามเบ็ดอีกแล้วครับท่าน หามายามเบ็ดอีกแล้วครับผม เบ็ดเหยื่อเขียดเหมือนเดิมครับ โอ้ เดี๋ยวจับเขียดกันพี่น้อง เบ็ดเหยื่อเขียดกันเอาต้องเอาเขียด โอ้ ไฟก็บ่สว่างนะพี่น้อง ไฟก็ไม่ค่อยสว่าง ย่ามเบ็ดย่ามเบ็ดย่ามเบ็ด ย่ามเบ็ดย่ามเบ็ดไว้ ว่าอยู่วะต้องร้อนว่าหลังแรกอะ หลังแรกก็ร้อนแล้วครับผม ลองรุ่นไปนำกันบ้างพี่น้อง สิหมานบ่ครับคืนนี้ ตรงนี้ ฤดูการปักเบ็ดครับ เฮสวรรค์ใจเย็นนะครับผม เฮสวรรค์ใจเย็นๆครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม ตรงนี้น้ำขึ้นครับน้ำเยอะ มันก็มีตลอดแถววะ หล่อนอีกแล้วครับ แต่มือนี้ น้ำนิ่งดีขนาดครับผม เงียบดีขนาดครับมือนี้ครับผม อ่าสิได้จากแต้มพี่น้อง ถ้าเกาหมานนะ พลาดไปสองหลังแล้วครับหล่อนครับผม เอ้า นั่นไงว่าแล้ว โอ้ ใส่สวยมาแล้วครับใส่สวยมาแล้ว นั่นโอ้ตัวใหญ่ครับผมนี่ โอ้ ใส่ดีใส่ดีใส่ดี ใส่งามครับ สีในแม่ไป เอ้ามันถือมึงไดวะ มันก็อยู่เงียบจังสิวะ อ่ะ กูที่ถือปากตัวเนี่ย ถือขี้ตะแล่ เอ้า <laughs> แปลกใช่วะ หรือมันบิดมาซิวะ โอ้ยมันบิดมาซิครับผมเอาเก็บกันครับ แต้มแรกมาเลยครับง่ายเติบครับผม นี่มาแต้มหนึ่งแล้วครับ น้ำท่วมเบิดครับผม พูดถึงว่าถ้าฝนไม่ตก คืนนี้สถานการณ์น้ำน่าจะคลี่คลายครับผม ชาวนาเพิ่น นี่ฝั่งนี้เขาว่านไหมครับน้ำท่วม เขาตายเบิดครับ ฝั่งนี้ยังดีครับเขาใหญ่เติบแล้ว นี่คันนานี่ย่างไม่ได้แล้วครับนี่ ต้องระวังครับ <laughs> แนวลื่นลุ่มครับ ร้อนนี้แล้วครับพี่ เดี๋ยวญาติใช้เงี้ยก่อนครับ ลุ่นกันไปเป็นช็อตๆเลยพี่น้อง บางที บางมองก็อู้น้ำท่วมครับ ทายทำลำบากอยู่คือกันครับ กระลอนครับผม ใส่เงี้ยก่อนครับ นี่นี่ดินแล้วครับผม ดินแล้วดินแล้ว ก็สามารถตั้งกล้องได้แล้วครับผมนี่ มาแล้วครับมาแล้ว เตรียมสวยปะวะ ฮะ ใส่โอเคอยู่ครับผม นี่ เดี๋ยวเก็บเลยนะครับ มีแต่น้ำครับเต็มไปหมดเลยครับ ได้มาสองแต้มแล้วครับผม เนี่ยฟังตรงข้ามนี่ร้อนอีกแล้ว โอ้ ปลาตัวน้อยอีหลีบ่แบบนี้ฮะ ฮะ นี่ตะลอนนี่ตะลอนครับผม โอ้ถึกแล้วคุณ ที่นี่เนี่ย แนมไปไกลๆ โอ้นะครับ ที่ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ฮะละ เอ้าถึกสองเลยตัวเนี่ย อ๋อนี่กระถือครับนี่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  นี่ อันนู้นกระถือครับคุณนะ เห็นไหมคุณนะ อ๋อนี่ก็ครับ นี่ นี่ เอาเก็บเลยครับผมน้ำไหลครับ มาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับ ติดเรียงเลยครับผม ซ้ายขวาครับซ้ายขวานี่ โอ้ตัวอ้วนดีเลยครับผมว่ามันหน่อยแล้วครับ อืม เดี๋ยวเก็บเลยนะครับกินลึกครับตัวนี้ มันต้องคันเบ็ดโก้งคุ้งนุ่งหัวเปียก หัวเบ็ดเปียกมอดยอดใช่ไหมครับยังเห็นตัวไง อันนี้ คันเบ็ดบ่ค่อยโก้งนี่ โอ้ร้อนอีกเลย เออ เอาฟังมันกระทือนั่น ถือปลาข้อน้อยครับฟังนั่นครับผม เดี๋ยวใส่เงี้ยทางนี้ก่อนครับ ร้อนครับหลังนี่ เบิ้งครับตัวปลาครับ โอ้บักปอกครับ เดี๋ยวเก็บกันครับมันสิตุยแล้วครับ โอ้ปลากินเบ็ดดีขนาดนี้เนาะ ก็ตัวมันไม่ใหญ่นะครับผม ตัวนี้ด้วยพัน โอ้ ถืออีหลีวะ นี่ถืออีกแล้วครับผม โอ้ทางคนกระถือคุณนะ เบิ้ลสองอีกแล้วเบิ้ลสองอีกแล้วเอา เอาตัวนี้ก่อนครับผม เอา มันเถอะวะ เก็บเก็บครับ น้ำท่วมคันครับขออนุญาตเก็บก่อนครับผม โอ้น้ำท่วมนาปลาแตกลังบ่พี่น้องโอ้โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่นี่นี่โอเค เห็นไหมเนี่ย เห็นแล้วตัวนี้ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับผมเอาเอาเอา เออมันมาเนอะมันมา นี่ครับผม เก็บครับเก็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 บ ได้มาหลายตัวแล้วเด้อครับ มาช่วงท้ายๆนี่ปลาจะถือดีตลอดเลยครับผม ไปมาไหนมานั่นครับช่วงท้ายจะถือดี ช่วงกลางๆไม่ค่อยถือครับ อืมทางนี้บอลลอนนี่ ไว้วันนี้ละเดี๋ยวมื้อเช้าก็ จัดเต็มตรงนั้นนี่ นี่ร่อนครับหลังนี้ร่อน ปลากินดีขนาดครับ นาน้ำท่วมนะ นาน้ำท่วมปลากินดีขนาด หลังนี้จะเป็นจังใด ร่อนแจ๊กแซกครับร่อนแจ๊กแซก โอ้ เงียพอบ่เนาะบัด เฮ้ กินดีขนาดครับผม แต่ว่าปลาตัวบ่ใหญ่ เนี่ยเข้านาลุกแล้วครับผม ข้าวตัวแล้วครับผม นาข้าวตัวได้เป็นยังไงมีปลาบ่ ข้าวตัวปลาบ่กินเด็ดครับนี่ ฮะ นี่แต่นาข้าวน้อยบ่เลย ฮะ โอเค นาข้าวตัว ปลาจะไม่กินเบ็ด หรืออย่างไร ใช่ละเบ็ด เบ็ดอยู่ไสเบ็ดอยู่ไส กินอยู่ครับแต่ว่าบ่ถึก <laughs> เขียดฟุ้งขึ้นมาทั้งคน เปลี่ยนครับเปลี่ยน อ๋อปิดท้ายให้ยัง ตัวนี้มันยัง ปาดโถ่ แหมเหลือมใหญ่ครับผม อือ แต่ย่านเท่าวะ ไอ้ งูใหญ่ครับงูใหญ่ ปาด รุ่นนี้ก็ไม่ไหวเลยพี่น้อง ไอ้ตัวบอกไง เฮ้ย มันเป็นยังวะ อือ ปาดหัวละ โอ้ย พูด ปลาบอกสองสามเมตรสามเมตรกว่าแล้วนะพูด เฮ้ยพูดพูด ตรงนี้มาอีกเลยฮะ เสียลมเลยวะ ร่อนครับหลังนี้ก็ร่อน เดี๋ยว ยามเบ็ดก่อนยามเบ็ดก่อน ไปละ หลังสุดท้ายที่ละน้อง เฮ้ย อย่าว่าเด้อ หลังสุดท้ายทำงานน่ะ โอ้หลุดครับนี่ โอ้หลุดอีหลีโอ้ เอา ใส่เงี้ยครับไปสรุปผลงานกันครับผม อันนี้ครับผม ผลงานครับเจ็ดแต้มครับ เจ็ดแต้มกบบกเกี้ยวครับกบ จับเอาเมื่อกี้ครับผม กระโดดไม่เคาะหัวเอาครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม แล้วเมื่อเช้าเข้ามาลุ้นกันไหมด้วยครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม กู้เบ็ดกู้เบ็ดครับ ยามเบ็ดยามเบ็ด คืนนี้ได้ไปเจ็ดแต้มครับผม เดี๋ยวเช้านี้มาลุ้น ไปพร้อมๆกันครับผม จะได้จากแต้ม ได้อยู่แล้วล่ะครับอันเรื่องได้แต่ว่าจะคิดได้จากตัวพันละ หลังแรกแห้งมันก็สิโอเคอยู่ครับผม หลังแรกมันสิแหกมันบ่เฮ้ย แห้งมันแท้นั่น แต่ว่าตุยครับ ปิดแต่ว่าตุย โอ้ โอ้ใหญ่เติบด้วยครับนี่ โอ้เดี๋ยวเก็บเลยครับผม มาแล้วครับแต้มแรกครับผม เบ็ดนี่มันมักถึกหลังแรกหลังสุดท้ายเลยเนาะ ส่วนมากอะ กับใช่หลังเดียวนี่ถึก หลังนี้ยังไง หลังนี้ยังไม่มีผลงานอยู่นี่เนี่ย โอ้หล่อนครับ เดี๋ยวเขากลับมาเก็บครับผม เพราะว่ามัน ยากยากครับ เพราะว่าเราต้องเดินกลับมาทางนี้อยู่แล้ว แล้วค่อยกลับมาเก็บแล้วค่อยกลับมาเก็บ คืนนี้หลังนี่ ประเดิมแต้มแรกเลยนะหลัง แต่เช้านี้ก็ร่อนคอรอครับ เออ บ่ถือครับบ่ถือ เฮ้ย ขนาดนี้หน่อย น้ำท่วมสิเบิดแล้วครับผม ยางยาก <laughs> สาวนาสิบนให้บ่หน่อยเนาะขนาดเขา ขนาดเขาเจ้าหัง <laughs> โอ้ เออ ร้อนครับร้อนร้อน โอ้ยคือว่าน้อยเนาะ เฮ้ยปูนครับผม เดี๋ยวนี้ไกลๆแต้มสอง แต้มที่สองของเรา มาแล้วครับผม อืม เออ สิแม่เว้ยนั่น นั่น สิแม่เขาจะเอื้อนใส่เบ็ดด้วย ฮะ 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 หัน เก็บเลยครับผม อืม ได้สองแต้มแล้วน้องเอ้ย สิได้อีกบ่นี่ <laughs> น้ำท่วมทุ่ง ปลาแตกหลัง ปลาแตกกระจายไปทั่ว เอานี่ดิ ปลาบ่ไหนวะ เอาปลาครับปลาปลา อืม ตุยครับมันตุย พูดอีกหลังนึงครับมองไป น่าจะเป็นปลาเหมือนกันครับ กดทีเดียวพร้อมกันเลย ทางนี้ก็ติดนี่ ติดทางพี่ อ่าน อ่าน เอาจะเก็บเลยครับผม น้ำไหลครับ ฟังเขาเขียวนี่ยังไม่อยากตัวอยู่เศร้าเนี่ย เจ๊ว่าไงนะ เดี๋ยว ไม่ต้องเบา <laughs> ไม่ต้องเบาก็คือแล้วครับเนี่ย ฟังเขาเขียวครับ นั่น เดี๋ยวเก็บเลยครับผม มีแต่น้ำครับมีแต่น้ำ โอ้ โอเคครับ ปลาตัวบ่ค่อยใหญ่ครับผม ปลาปน ปลาปอก อีก ห้าหกหลังนะครับผม ห้าหกหลังสุดท้าย ถึงปลาข้าวใหญ่ ปลามันมาเอียบอยู่มั้ง ข้าวลกๆที่บ่อ ก็ถึกครับหล่อน ผมคืนนี้ เจอไอ้เหลือมไง กินหนูอยู่ อู้ ตัวใหญ่โพด ยังหลังวะสองหลังบ่ หลังนี้ฮอดบอลอนครับ เอ๊ะ เซ็งเลย สุดท้าย เอ้า สุดท้ายท้ายสุดเป็นยังไงวะ ท้ายท้ายสุด โอ้หล่อนครับผม เก็บเก็บครับ ท่านผู้ชม ผลงานเขาครับมือนี้ครับผม ผลงานเขาครับมือนี้ สิบสองแต้มครับมือนี้ครับผม นี่ครับผลงาน พอได้ต้มได้แกงครับ น้ำมันหลากแล้วน้ำมันหลายคนครับปลากระจายครับผมก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม สิบสองแต้ม อยู่ในตู้เย็นสามตัว เอา ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้เอา มากัน หมก หมอกเอ้ย เอาฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคลิปนี้ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในด้วยครับ พอกันไม่คลิปมาผมสวัสดีครับ